สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการสยามธุรกิจนิวไลฟ์เช็คเรตติ้งนะฮะเรามาพบกันเหมือนเคยนะฮะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับนะฮะท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้นะฮะทาง ดับเบิลยู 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 ดอท สยามทีวี ดอท เน็ต หรือจะเป็นทางโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ได้นะฮะ นะครับนะฮะ YouTube หรือจะเป็น Facebook ของนิรสัมพันธ์หรือของทางช่องของเรานี่แหละนะฮะ นะครับนะฮะวันนี้นะฮะเหมือนเคยนะผมมีพิธีกรสองท่านมาร่วมจัดทำรายการด้วยกันนะฮะคุณปอมคุณอาร์ตนะฮะสวัสดีครับสองท่านครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
โอ้โหช่วงนี้อากาศหนาวนะฮะ
ะ
หนาว <laughs> เริ่มใส่เสื้อกันหนาว
หนาวเหรอ
หนาวเมื่อเช้า
แล้วครับ
ใช่
สามสี่วันมานี้อากาศอากาศดีนะคะกรุงเทพ
ใช่อากาศหนาวนะ
ใช่ครับ
อืม
คนมีแฟนก็ไม่น่ามีปัญหา
<chuckles>
แต่คนไม่มีแฟนนะเด็ก นะฮะอาจจะมีปัญหาใช่ไหม
ค่ะ
ครับนะฮะก็ต้องดูแลสุขภาพด้วย
อือฮึ
ครับผม
นะอากาศเปลี่ยนนะฮะเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะฮะเดี๋ยวจะไม่สบายนะฮะแต่ยังไงก็แล้วแต่นะฮะสยามธุรกิจนิวไลฟ์นะฮะไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะออกหรือจะหนาวจะร้อนนะฮะเดินหน้าต่อไปนะยิ่งช่วงส่งท้ายปีเก่าคึกคักน่าดูนะฮะ
ครับ
กิจกรรมดีๆวันนี้นะฮะสำหรับสยามธุรกิจนิวไลฟ์นะครับนะฮะกิจกรรมแรกเราจะไปไหนกันดีนะฮะ
ไปเอ่อ เล่าถึงที่ผ่านมาในวันที่หนึ่งวันอังคารนะคะก็มี
ใช่ใช่ ใช่ อ๋อนะอันนี้เป็นการประชุมนอกสถานที่
ใช่ค่ะประชุมสัญจรเลย
ประชุมสัญจรนะฮะที่ไหนครับ
อันนี้นะครับจะจัดขึ้นที่วัดสามบัณฑิตครับ
วัดสามบัณฑิตใช่ไหมฮะ
จังหวัดอยุธยาค่ะ
ใช่ครับ
อื
ก็จะเป็น
ม
อ่าประชุม
ครับ
ระดับ ผู้บริหารฝ่ายธุรกิจขึ้นไปค่ะระดับ
ผู้บริหาร ครับ
ดี ไอ จนถึง พี อาร์ ก็ตั้งแต่ผู้อำนวยการบริหาร
ครับ
ฝ่ายธุรกิจผู้อำนวยการ
อืม
อาวุโสฝ่ายธุรกิจ
ครับ
ผู้อำนวยการ บริหาร
ใช่ครับ
ครับนะแล้วก็ผู้บริหารสามบริษัทด้วย
อืมแล้วก็
ครับผมก็ไปร่วมในงานในวันนั้นนะครับ
ใช่ค่ะไปเรื่อย
ในวันที่หนึ่งธันวาครับ
ครับอืม
แล้วก็ที่สำคัญในช่วงเช้าอะครับ ก็จะเป็นในการช่วงการบรรยายของท่านประธานนพรุตนะครับก็จะพูดถึงเกี่ยวกับการจัดงานที่ผ่านมาของงานแต่ละภาคอะครับว่า
อื ม ครับ
จัดเป็นยังไงกันบ้าง แล้วถึงคิวต่อไปเนี่ยจะทำ
อืม
เอ่อ จะมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างอะครับในช่วง
ๆประชุมกันในศาลา
อืม ในศาลาเลยใช่ใช่วันนั้นอาจารย์ไปด้วย
ใช่ค่ะ ก็ตอนเช้าที่ไปก็ไปช่วยกันจัดเก้าอี้
อ่าต้องไปเตรียมสถานที่นิดหนึ่งเพราะอันนี้เป็นครั้งแรกที่รู้สึกจะมีการประชุมนอกสถานที่ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ครับโอ้โห
ไปจัดเก้าอี้กันไปกว่าจะ
เอ่อนัก
ทำอะไรก็ผู้บริหารทั้งทั้งนั้นเลยนะคะที่ไปจัดเองแล้วก็เข้าร่วมประชุม
ครับ อืมอืม ครับผมฮะก็เริ่มกันตั้งแต่เช้าใช่ไหมที่วัดสามบัณฑิตรู้สึก
ใช่ค่ะตั้งแต่ เก้าโมงเป็นต้นไปเลยค่ะ
รู้สึกจะเป็นวัดที่ท่านประธานดรรัชนีมหานิยมนะฮะเป็นบ้านเกิดของท่านด้วยใช่
ใช่ครับ
อืมใช่ค่ะจังหวัดอยุธยา
ไหมครับนะฮะ ครับก็ถือว่าเป็นนิหมายในโอ้โหผู้บริหารเข้าร่วมกันเต็มศาลาเลยวันนั้น นะฮะก็รอบเช้านะฮะก็จะเป็นการนะฮะสรุปกิจกรรมที่ผ่านมาแล้วก็จะมีการวางแผนว่าในรอบเดือนต่อไปเนี่ยนะฮะทาง
ใช่
บริษัทนะครับนำโดยท่านประธานดรนพรุตเวชกุลใช่ไหม
ใช่
นะฮะว่าว่าจะ มีกิจกรรมอะไรที่ไหนบ้าง
อืม
นะฮะก็หลังจากนั้นรู้สึกจะเป็นช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายใช่ค่ะ
ช่วงบ่ายนะฮะจะเป็น
ก็จะ ร่วมพัฒนาวัด
ทำ ใช่ครับ
อ๋อเป็นกิจกรรม ซี เอส อาร์
ใช่ค่ะก็เป็น
นะ
ซี เอส อาร์ ก็เหมือนรับผิดชอบต่อสังคมแสดงเอ่อ
ครับ อืมครับ
แสดงอะไรอะ
อ่า
เรียก
พัฒนา
พัฒนาวัด
ใช่ครับ
ใช่
นะ
ก็ร่วมทำบุญกันด้วยครับภายใน
ค่ะ
ครับ
งาน
อืม
ก็ช่วงช่วงบ่ายหลังจากรับประทานอาหารเสร็จนะครับก็จะเป็นการอ่าทำความสะอาดวัดอ่าดูแลแต่ละพื้นที่ของที่ของแต่ละท่านที่จะรับการมอบหมายอะครับที่
อืม
ทุกท่านเลยนะคะทำความ
จะให้
อืม
สะอาด
ใช่
โอ้โหตั้งแต่ระดับ
ทูบ
พี อาร์ลงมาเลย
ใช่
ต้องต้อง
โอ้โห
นะ
ช่วยกันนะครับ
ใช่ค่ะจับไม้กวาดกวาดกัน
นะ อ่ากวาดศาลาวัดเมน
ถูใช่ ขัดห้องน้ำ
เมนเผาศพด้วย
นี่ใช่ค่ะ
<chuckles> ใช่
นะขัดห้องน้ำ
สนุกสนานถ่ายรูปมาโชว์กัน
ขัดกระจก
น่ารักดีค่ะ
นะ โอ้โหนะได้บุญกันทั่วหน้าเลยแล้วปิดท้ายรู้สึกจะ รู้สึกจะปิดท้ายด้วยด้วย
ถวายปัจจัย
ถวายปัจจัยใช่ไหมเห็นมีการนะฮะ
ใช่ครับ
ถวายปัจจัยแล้วก็
นะฮะ
ทางบริษัทก็ ร่วมแจกประกันชีวิตให้กับผู้บริหารฝ่ายธุรกิจ
อ๋อ นะฮะก็ก็จะมีการนะฮะร่วมทำบุญนะฮะสำหรับนะนักธุรกิจนะทั้งสามบริษัทนะฮะ
อืม
เราผู้บริหารสามบริษัทแล้วก็นักธุรกิจที่ไปร่วมงานนะครับก็จะนะฮะ ได้รับ มอบพระจากท่านประธานดรนพรุตด้วย
อาจารย์ได้เอามาฝากหรือเปล่า
เอามาเอามา เอามาโอ้นี่ลืมเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เอามาเอามานะครับ
ทุกครั้งนี่ถ้าถ้ามีงานบุญอย่างนี้จะได้ตลอดเลยค่ะใช่
จะ จะจะได้กันจะได้กันนะอาจารย์มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้นี่ทวงดีแล้วนะเนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้นะครับนะจะได้บุญกันทั่วหน้านะครับนะนะเดี๋ยวเราจะมาดูข่าวที่สองกันนะครับข่าวที่สองมีอะไรน่าสนใจครับนะฮะ
ค่ะ ก็จะเป็นงานประถมนิเทศใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็กระแสแรงไม่ตกเลยนะครับสำหรับเอ่อโครงการแฟนสยามธุรกิจนิวไลฟ์ไทยอาเซียนแข็งแกร่งยิ่งใหญ่ไปด้วยกันก็ยัง
โอ้
มุ่งเน้นนะครับในการจัดกิจกรรมนะครับของของงานประถมนิเทศนะครับ
เปิดประตูสู่ชีวิตใหม่เค้นไม่รับสัญจรนะคะ
ที่เป็น ใช่ครับ ล่าสุดนี้ก็เป็นวันที่วันเสาร์ที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับที่จัด
จังหวัด
ณโรงแรมนวรัตน์จังหวัดกำแพงเพชรครับ
กำ
อ๋อที่กำแพงเพชรนะครับนะฮะก็บรรยากาศคึกคักน่าดูใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เช่นเคยเลยค่ะคึกคักตลอด
นะครับ ครับ ครับ
แล้วก็ อ่าในช่วงเช้าก็จะมีอ่าได้รับเกียรติจากท่านดรแดเนียลครับจะมีการ
อ๋อดรเดนไปร่วมงานด้วยอ๋อ
ใช่ครับก็จะมีอ่าในบรรยายในการอ่าผลิตภัณฑ์ในการผลิตอ่าสินค้าของ Neodan ครับในช่วงนั้น
อ๋อ นะฮะก็สินค้า Neodan นะครับบริษัท Neodan Neodan ตั้งอยู่ที่เชียงใหม่ซึ่งซึ่งซึ่งนะฮะเดือนมกรา
ใช่ครับ เดือนกุมภา
เดือน
ดูกุมภาค่ะ
กุมภาปีห้าเก้าคือปีหน้าที่จะถึงเนี้ย
อืม
ครับ
นะเราจะไปจัดงานที่นู่นกันเราจะเห็นถึงความอลังการนะฮะงานสร้างของโรงงานของสยามธุรกิจนิวไลฟ์ของเรานะครับนะฮะก็บรรยากาศเป็นไงบ้างนอกจากดรแดเนียล
ของโรงงานของเรา
แล้วก็พออ่าท่านดรแดเนียลบรรยายเสร็จนะครับก็จะต่อจากของท่านประธานดรนพรุตเลย
ได้ อืม อ๋อ
ครับตรงนี้ก็บรรยาย อ่าแผนธุรกิจต่างๆนะครับที่ว่าตั้งแต่เริ่มต้นของอ่า
ครับ
ธุรกิจเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับตั้งแต่คนที่เขาเริ่มต้นการทำธุรกิจนะครับก็แนะนำ
อืมอืม
แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ได้เกียรติอ่าอย่างยิ่งมากนะครับก็คือท่านประธานดรรัชนีมหานิยม
โอ้โห
วันนั้นท่านก็ไปร่วมงานด้วย
กำแพงเพชรวันนั้นเนี่ยผู้บริหารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระธรรมทานใหญ่ธรรมทานรัชนีนะฮะแล้วก็ดรไดแนลนะครับนะฮะไปร่วมงานนะฮะถือว่าเป็นเกียรติ
ใช่ครับ แล้วก็อายังมีภายในงานเขายังมี big surprise ของอ่าวันเกิดของท่านดรนพรุตด้วยครับ
อ๋อนะฮะมีการ birthday surprise birthday
ใช่ครับ
นะครับนะฮะ ก็ถือว่าเดือนนี้เป็นวันเกิดนะเป็นเดือนที่คล้ายนะวันเกิดของท่านประธานดรนพรุตเวชกุลนะฮะประธานบริษัทของเรานี่เอง
ครับ
นะครับนะก็ได้ทั้งธุรกิจนะฮะ นะในงานนะฮะได้ทั้งความรู้ได้ทั้งสุขภาพนะได้ทั้งนะฮะนะหลายๆอย่างนะฮะก็ก็มีบรรยากาศในในเรื่องราวของนะ birthday นะครับของท่านประธานใหญ่ของเรา นะครับอ่าอ่านี่คือนะฮะ กิจกรรมดีๆนะฮะในช่วงแรกนะฮะของรายการนะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเดี๋ยวมาติดตามช่วงที่สองนะฮะว่าจะมีอะไรน่าสนใจฮะเดี๋ยวพบกันครับ
ในภารกิจประจำวันที่ต้องพบกับลูกค้า ถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน และเวลาจะมีน้อยเพียงใด รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง เพราะรัฐมั่นใจในผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
เริ่มแล้วสยามธุรกิจนีโอไลฟ์แจกไม่อั้น
รถหรูประจำตำแหน่ง สุดยอดอภิมหาโปรโมชั่น สร้างความสำเร็จแห่งปี
จัดหนักแบบ Unlimited ฟรี ไม่จำกัดจำนวน
ทำได้รับรถทันที
นี่คือสุดยอดอภิมหาโปรโมชั่นสร้างความสำเร็จ
สนใจติดต่อสอบถามที่สมาชิกนักธุรกิจ สยามธุรกิจนีโอไลฟ์
สำนักงานใหญ่และศูนย์สาขาใกล้บ้านท่าน
เอาละท่านผู้ชมครับนี่คือรายการสยามธุรกิจนิวไลฟ์เช็คเรตติ้งนะฮะช่วงที่สองนะครับนะฮะเมื่อช่วงแรกเราก็ได้ไป ทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ นะฮะแล้วก็ไปดูบรรยากาศของนะฮะงานปฐมนิเทศที่จังหวัดกำแพงเพชรใช่ไหมฮะเดี๋ยวช่วงที่สองนะครับมี กิจกรรมที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะฮะเป็นกิจกรรมที่ทางท่านอาจารย์วัฒนยูมุ่งหมายนะครับนะท่านเป็นผู้บริหารของ สยามธุรกิจนิวไลฟ์ของเรานี่เองนะครับนะฮะท่านได้ไปร่วมงานอะไรฮะ
อันนี้จะเป็นการกุศลนะครับ
ครับ
เป็นเอ่องานที่จะเป็น เส้นเส้นสายลายเส้นครับเป็น
นะฮะ อ๋อเป็นงานรู้สึกเอ๊ะงานนี้อาจารย์ไปด้วยนี่
ใช่ครับ
นะอาจารย์ไปด้วยนะฮะเป็นงานนะฮะเรียกว่าเส้นสายลายเส้นบวรนะฮะซึ่งนะฮะภายในงานนะฮะได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงเลยวันนั้นโอ้โหดีใจนะฮะซึ่งเป็นนักการเมืองไอดอลของอาจารย์นะฮะก็ได้ไปถ่ายรูปนะร่วมกับท่าน
ใช่ค่ะ อืม
นะสุวัฒน์ลิปตพันลบนะฮะ
กับพันลบ ใช่
ท่านเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นประธานเปิดงานในวันนั้น นะเห็นข่าวใช่ไหม
เห็นค่ะ
ไอ้ก็ก็นี้ก็มือโพสต์ข่าวประชาสัมพันธ์ไม่เหรอใช่ไหมฮะเห็นบรรยากาศโอ้ผู้หลักผู้ใหญ่ไปร่วมงานกันเยอะมากนะในวันนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นนะฮะ
ใช่ค่ะ
ท่านผู้หญิงนะฮะ ภรณีนะมหานนท์นะฮะรองราชเลขาใน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะฮะหรือแม้กระทั่งนะฮะท่านคุณหญิงแสงเดือนนะฮะคุณหญิงรถบริบาลนะ นะครับนะก็ไปร่วมงานแม้กระทั่งแขกเหรื่อเยอะแยะมากมายงานวันนั้นเป็นงานการกุศล
อือฮึจัดจัดที่ไหนนะคะ
ครับ
จัดที่นะฮะจัดที่นะครับแถวสุขุมวิทนะฮะสุขุมวิทนะ
สุขุมวิท หรือเปล่าคะ
ลลิสาเพชรใช่ไหมครับสุขุมวิทสามสิบเก้า
ครับ ครับอ่า ลลิสาเพรสนะสุขุมวิทสามสิบเก้านะโอ้โหรถติด นะเพราะว่าทุกคนต่างไปทำบุญนะฮะ
ใช่ครับ
นะอาจารย์แมน
เป็นมูลนิธิ
เป็นมูลนิธินะฮะ
อืม
ซึ่งซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนะจะมีจะมีเป็นเป็นภาพของศิลปินชื่อดัง
เอามาโชว์กันเหรอคะ
นะเอามาโชว์เอามาโชว์และภาพนะฮะเหมือนเหมือนว่าเป็นการหารายได้ด้วย
อืม ประมูลหรือเปล่า
นะก็กึ่งกึ่งประมูลนะแต่แต่ก็มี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 ผู้ใจบุญเนี่ยนะครับเหมือนเหมือนรับรับเป็นเจ้าภาพแล้วภาพดังกล่าวเนี่ยรู้สึกจะเป็นสองร้อยกว่าภาพนะ
อืม
นะจะถูกนำไป
ไปแจก
นะไปแจกไปมอบให้กับโรงเรียนทั่วประเทศ
อืม
อืม
สนใจไหมนี่มาจากโรงเรียนไหนบ้างเนี่ยอยากอยากอยากได้ไปติดที่โรงเรียนไหม
น่าน่าจะยังไม่ถึงโรงเรียน <laughs>
<laughs> นะฮะนะครับก็นะฮะภาพดังกล่าวนะฮะก็จะนำไปส่งมอบให้กับทางโรงเรียนนะฮะทั่วประเทศเลยนะครับนะฮะ ก็นะครับ อาจารย์แมนนะครับนะฮะผู้บริหารของสยามธุรกิจเนอร์ไลท์ของเรานี่เองนะฮะแล้วก็แล้วก็อาจารย์ด้วยนะไปในนามสื่อหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจนะครับนะก็ไปร่วมนะครับ กิจกรรมงานบุญแบบนี้งาน ซี เอส อาร์ แบบนี้สยามธุรกิจเนอร์ไลท์ไม่พลาด อืม
ไม่พลาดค่ะอาจารย์แมนไม่เคยพลาดเลย
<laughs> นะฮะก็จะเห็นถึงความเคลื่อนไหว
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
นะฮะก็จะเป็นการนะฮะ สร้างภาพลักษณ์นะครับนะฮะ
ประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์นะฮะอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูข่าวต่อไปดีกว่านะครับข่าวต่อไปนะฮะเป็นเรื่องราวของอะไรดีเนี่ยฮะ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นผูกไมตรีบุคคลสาธารณะในวงการนะครับเพื่อกระชับความสัมพันธ์ในเอ่อเข้าสู่ยุคไทยอาเซียนครับ
อ๋อ อืมนะครับนะฮะก็เหมือนเคยใช่ไหมก็อาจารย์แมนเหมือนเคย
แล้วก็อาจารย์
อาจารย์
อาจารย์รู้สึก
ด้วย
ก็ไป
จะจะไปบาง
ใช่ไหมคะ
<laughs>
งานนะฮะนะครับอันนี้
อืมอ่ะอันงานนี้
ครับ
งานนี้ก็ไปใช่ไหมครับ
ก็ไป
อันงานนี้ก็ก็ก็ไปด้วย
ไปครับ
ก็ไปค่ะ
นะฮะไปด้วยนะครับนะฮะก็ถ้าว่างก็จะไปช่วยอาจารย์แมน
ใช่ครับ
อืม
นะฮะก็เอาหนังสือพิมพ์ไปโปรโมทในงานนะครับนะฮะเป็นการเชื่อมสัมพันธ์นะครับนะเป็นการเชื่อมสัมพันธ์นะครับกระชับสัมพันธ์ นะฮะกับกับนะเวลาจัดงานใหญ่ๆนะฮะเป็นงานอีเวนต์หรืองานลักษณะนี้นะฮะก็จะมีบุคคลหลายวงการ
ครับ
นะที่มาร่วมงานนะครับนะก็เป็นโอกาสที่ดีเราจะได้นะนำหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจนะนำบริษัทในไลฟ์ของเราไปแนะนำให้ให้กับ สาธารณชนได้รู้จัก
ไม่ว่าจะเป็นดารา
ใช่
เซเลบใช่ไหมคะแล้วก็
อ่า
พิธีกรบุคคลสาธารณะต่าง
ครับบุคคลสาธารณะต่างๆก็จะไปร่วมงานนะครับนะ
ๆเยอะเลยเนี่ยค่ะ
เยอะเลยนะเยอะเลยนะฮะ
ถ่ายรูปมาอิจฉาเลยมีแต่ดารา
อิจฉาเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ
ต้องไปแน่นอน
ต้องไปใช่ไหมต้องไปใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
เคยไปแบบนี้หลายครั้งแล้วนะคะใช่
หลายครั้งแล้วใช่ไหมครับนะ
โอ้โหเจอแบบ
ดาราเยอะใช่ครับ
ดาราเยอะเลยค่ะ
อืมนะ
แต่ว่าบางท่านเราก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
อืม
ครับนะฮะ
มาร่วมประชาสัมพันธ์
ครับนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะฮะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่เราสามารถที่จะสร้างการรับรู้นะฮะ หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจหรือแม้กระทั่งบริษัทสยามธุรกิจนิวไลฟ์ของเราเนี่ยให้กับนะฮะ บุคคลสาธารณะนะครับนะฮะได้รู้จักนะครับนะฮะก็นะฮะอันนี้คือเป็นเรื่องราวดีๆนะครับนะฮะ สำหรับนะฮะหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจนะฮะฉบับล่าสุดเนี่ยสดๆร้อนๆในมือของผมนะครับนะฮะ ขออนุญาตฝากไว้เลยนะครับ โชว์หน่อยไหมฮะ ปอมช่วยอาจารย์ถือหน่อย นะฮะ จะมีสองส่วนนะครับจะมีสองส่วนอันนี้คือส่วนของ cover jacket นะฮะอันนี้เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับนะฮะอย่างเป็นทางการนะฮะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะสยามธุรกิจนิวไลฟ์นะครับนะฮะ แฟรนไชส์ไทยอาเซียนนะครับนะฮะแฟนแฟรนไชส์ไทยอาเซียนนะอีกส่วนหนึ่งนะครับนะฮะก็จะเป็นในส่วนของนะครับอ๋อเป็นสองหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจนะฮะจะเป็นมีสองส่วนนะครับ ที่ผมพูดถึงแฟรนไชส์ไทยอาเซียนนะครับนะฮะขอฝากไว้เลยนะฮะนะครับปีหน้านะฮะนะครับก็จะเข้าสู่ยุค เอ ซี เต็มตัวนะฮะก็ พูดภาษา เอ ซี เป็นไหม
ก็ได้แต่มิงกะลา
มิงกะลาบา
มิงกะลาบา นะฮะนะฮะแล้วก็ภาษา
สวาเฮเดยใช่ไหม
สวาเฮเดยภาษาไหนฮะ
ภาษา
กัมพูชา
กัมพูชาด้วยนะแล้วมีภาษาอื่นอีกไหม
Hello
Hello นะครับก็ยินดีต้อนรับนะฮะพี่น้องชาว เอ ซี นะฮะมาร่วมนะครับนะทำธุรกิจกับสยามธุรกิจนิวไลฟ์ด้วยกันนะครับแฟรนไชส์เราตอบสนองนะฮะ สร้างงานนะสร้างอาชีพให้กับนะฮะทุกท่านได้นะครับนะฮะก็คอยติดตามนะฮะข้อมูลข่าวสารนะจากทางบริษัทของเราได้นะฮะทาง call center
ค่ะได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง แปด แปด สอง แปด ค่ะ
หรือจะเป็น
แล้วก็หรือที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ neolifeinter ดอท คอม ครับ
หรือว่าที่ เฟซบุ๊ก
ครับ
ทันทุกสถานการณ์เลย
ใช่ครับ
อัปเดตตลอดค่ะ
อัปเดตตลอดนะครับมามีความเคลื่อนไหวตลอดนะฮะ เอาละฮะต้องขอขอบคุณนะฮะสปอนเซอร์ใจดีของเราครับบริษัทดีไลท์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับบริษัทขายตรงชั้นนำของคนไทยนะฮะขอบคุณนะฮะทีมงานขอบคุณโปรดิวเซอร์นะครับขอบคุณทุกท่านนะฮะแล้วขอบคุณนะฮะพิธีกรร่วมรายการสองท่านด้วยนะฮะเราจะลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันดีไหม ด้วยสโลแกนนะ แฟรนไชส์ไทยอาเซียนด้วยกันนะฮะพูดพร้อมๆกันนะหนึ่งสองสามสยามธุรกิจนีโอไลฟ์ แฟรนไชส์ไทยอาเซียนแข็งแกร่งยิ่งใหญ่ไปด้วยกันเราทำได้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม